มา ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างชาติรถซิ่งครับ อืมวันนี้ก็เอ่อขายรถได้แล้วครับ เอามาส่งครับ เอาลงมานี่แหละ
ลงนี่ละลงนี่ละ
เอาลงมานี่แหละ เออ ถอยถอยไปหน่อยนึง ถอยถอยไปหน่อยนึง โอ้โหโห
ก็เด่นให้เขาเลย
ขายได้แล้วครับ เอามาส่งแล้วครับ ตอนนี้ก็จบอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับ ก็จะย้อนย้อนย้อนแสงนะ ได้เบอร์มาแต่ไสครับได้เบอร์ได้เบอร์มาแต่สร้างซิดบ่ครับ
ได้ครับ
เบอร์เบอร์โทรเจ้าของรถ
เบอร์โทรเพิ่น
จ๋อจังได๋ไปหารถนี่ไหม
โอ้เบอร์ช่างซีช่างซี
อ๋อสร้างสร้างซิดให้อะ
แม่น
ครับ
ท่านนี่นี่เพิ่นบ่อยู่
ฮะ
ท่านนี่คุยกับเพิ่นอยู่
บ่
ช่างซีละไงโอ้ย
ผมว่าอยู่ใจคือคือจังหูจักได้จะได้เนาะผมว่า
เฮ้ยไอ้เพิ่นมาเบิ่ง มาให้มาสิอันนี้ให้ดูแลให้เลย
อันนี้ก็เฮ็ดมาแต่เพิ่นแล้วนี่ ผู้เล่ผู้เล่หัวเกี่ยวนี่สองเซนนี่นะครับ
ครับ
ฝาขางมันอยู่ในรถเปียบอะ
ก็สิได้ฮู้จักเพิ่นก็ ไปเอาอันนี้นำเพิ่นล่ะ
เอาเด้อ
นี่ล่ะที่
เกี่ยวเกี่ยวดันนะ
นี่ว่าทีมงานว่า ไอ้ตัวไอ้สายพานกูเนี่ย
อ๋อครับ
ไอ้เพิ่นเฮ็ดให้มันมัน
มีมีจักคันครับ
ตอนนี้มีอยู่คันเดียว
อ๋อ
ตะกี้มันนี่ผมก็เอาออกไปเพราะปีปีบางหันนั่นเอาไว้คันเดียวแล้วมันเกี่ยวบ่ทัน ได้ดาเสียมันอันนี้บ่ทัน ก็เลยไปหาใหม่เพิ่นหาให้เลยเนี่ย
งานหลายเอาเกี่ยวว่าท่าน
เอา
อันนี้ อันนี้เกี่ยวดันคมกิจนะครับนี่ ไปแล้วครับ
ปิดฝาปิดเพิ่น แต่ผมผมเปลี่ยนไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับทำ หัวเกลียวสองเส้นครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ อืม นี่ครับ วันนี้จบ มาน้ำตั้งครับ
ใหญ่เป็นมาหวัดงัวเองนี่
ห่วยงัวอยู่ไส
งัวนี่นะมีงัวอยู่สิบ
ขายอยู่
หกตัว
นี่ศูนย์เขาอยู่ในศูนย์เพิ่น ศูนย์สุวรรณนี่บ่
นี่เขาอยู่ป้องเขามา
เออป้องเขามา
นี่ยังไงว่าอยู่ไกลนี่แหละก็เลยใส่เขา
ให้ไฟ
เอาตาเส้นพยานเนี่ยนี่
สาธิต
เอาเส้นข้างล่าง สอง
โอ้ย
ให้
เส้น
พอย้าย
ยายก็ได้
ง่ายๆมือมือดี
มาเส้นตาเราบดีเรา
เจ็บงอแขนทั้งสองข้าง
เดี๋ยวมาปั่นเขาว่าไร
จับ
เป็นอิหยัง
เอาของใส่ปากก็บ่ถืออีก
โอ้โหสั่น
เอาเป็นอีหยัง
เป็นพยานทั้งสองทางเสีย
นี่เส้นนี้
ทางเดียว
เป็น
ทางเดียว
เอออันนี้เข้าผู้สื่อทางนี้ เส้นสอง
แล้วก็รถสองสามปีที่แล้วขายสองคันปีนี้ขายคันหนึ่ง
จับมาขายไป
มันก็เอาเงิน เบิ่งตัวนี้ถูกต้องบ่เบิ่งซื้อ
พอดีสร้างสิทธิ์เพิ่น สร้างสิทธิ์เพิ่น
เบิ่งซื้อไอ้ผู้โอนให้
ทักมาถามว่ารถผมโพสต์ขายอะอยู่บ่เพิ่นว่าผมก็เลยเอาเบอร์ให้
เก็บตัวนี้ไว้ดีคันตัวนี้หายมันโอนบ่ได้เด้ ตัวซื้อเก่า
ไปที่มาโอนคือกันแหละ
ก็เลยว่า
อาจจะเก็บตัวนั้นไว้
ก็เลยว่าผมก็บ่มีเวลาไปเบิ่งก็เลยว่า
มีหยังสิเรียนไปหาคือเก่าล่ะ
ให้
แม่นแม่น
ให้เพิ่นเลยนะเอาเบอร์เจ้าของ
จักกันจักกันไว้
พี่น้องกันล่ะ
รถให้เพิ่นเลย
มีงัวมีควายมีหมูมีหมากับ
นี่เราสิพาเราไปเมืองเห็นเราซื้องัวให้
เออขายยกคอกเลยไงผมมักแต่งสัตว์ตัว
นะไปเบิ่งงัวอีก
เพื่อหัวอาหารหมูนมให้ผมเลยจักถุงที่ซื้อเอา แต่ให้หนูเลี้ยงหนูไว้แล้วก็หัวอาหารหมดเลี้ยงหนูไว้กินเล่นซื่อเหรอครับ
โอ้เลี้ยงหนูอีก
โอ้ ได้หลายขายตัวละหลายตังค์เนี่ยหนู
เออตัวละร้อยกว่าสองร้อย
สองร้อยกว่าสาม
ครับ
อ่ะแล้วนะครับเนาะ
ร้อยก็มี
ครับเดี๋ยวสิโอนเงินให้
รอเงิน ก็
คนคนก็ฮู้กันง่าย
ให้
ก็มีเขาก็มี
ครับปูนซุมื้อนี้ก็เช็คโทรศัพท์
เท่าไหร่ก็
สามแปดสาม
สามแปดสาม สามแสนแปดหมื่น
พัน
แล้วผมมาจำไว้หมื่นหนึ่งเนาะ
สามพัน
ครับ
ครับ
แล้วเหลืออยู่สามแสนเจ็ดหมื่น
มาจำผม
สามพัน
ครับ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  ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็
โอ้ยผู้เฒ่าฟังแต่เป็นน้อยเรื่องกล้วย
ขอ
แค่มันอยู่แห้งเด้อ
จบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ต่อไปสู้ไปใส่มาใส่บ่ได้ถือเงินไปดอก
ขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
เพราะว่า เอา